หมูหน้าน้ำเพราะฉะนั้นก็กลับกันเถอะ
So aren't you glad to meet me? I think you should, I'd be glad to meet me. If I were you, aren't you glad to meet me? I think you should. I make a real good song out of you. Time and
อ้าว ยังไงก็ต้องล้างอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เราจะทน ไม่รู้ว่าฝั่งโน้นจะน้ำท่วมหรือเปล่านะ โอ้โห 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 กูจะรู้ไหมเนี่ยว่าในหลุม อุ้ย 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 อย่าวูบนะลูก อย่าวูบ โอ้โห น่าจะใส่เกิบมานะวันนี้ แล้วดูดิมันจะขึ้นถนนอยู่แล้วเนี่ย โอเลเช มาเล่นนี่สิครับ โอเคฮะ โอ้โห น้ำแม่งท่วมเลยอ่ะ แถวนี้จะไปได้ไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ เที่ยวน้ำ โอเคน่าจะสายลุยไปนะฮะ เดี๋ยวลืมปิด นี่ โอ้ยยี่เล่นไหมโอ้ย เป็นยันเว้ย วัดละเออเออเออ วัดระดับน้ำนะฮะ โอ้ เลิกเว้ย เลิก โอ้โหคงมาไม่ได้ฮะ มันเริ่มจะขึ้นหัวเข่าแล้ว ดูฮะ โอ้ เข่าแล้วเริ่มเข่าแล้วไปไม่ได้ฮะ แล้วดูรถผม จอดดิ โอ้โหอย่างเท่ ชมรถตัวเองเลย ดูน้ำดิ สูง ชิบหาย อันนี้ก็มีหลุมนะกลัว สูงนะน้ำเพราะฉะนั้นก็กลับกันเถอะ โอ้โหตรงนี้ลึกเว้ย โอ้ โอ้ยอยากถอดเสื้อผ้าเล่นเด้น้ำนี่แม่ง ไทยผสมลาว เจ็บเจ็บเจ็บตีนนะฮะ ก็ต้องกลับทางเก่านะฮะมาทางไหนกลับทางนั้น ไม่น่าใส่มาเลยรองเท้านี่ เปียกแล้ว ตอนแรกว่าจะไปวิ่งถนนธรรมดาแต่คิดอีกทีว่าไปดูน้ำดีกว่า ไปดูน้ำที่นาดีกว่า มันจะเยอะขนาดไหน โอเค จะกลับรถได้เนี่ย ได้เร็วรถมา โอเค โอ้โห น้ำไม่พอนะฮะ ไม่มีกาดหม้อน้ำด้วย